ไปดูกันที่สมาคมกีฬายิงปืนรณยุทธแห่งประเทศไทยค่ะ ก็ได้จัดการแข่งขันยิงปืนสั้นรณยุทธชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะพลเอกเพิ่มศักดิ์พวงสาโรจน์นะคะนายกสมาคมกีฬายิงปืนรณยุทธแห่งประเทศไทยแถลงข่าวการแข่งขันกีฬายิงปืนสั้นรณยุทธชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะเพื่อชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี 2568 ระหว่างวันที่ 5-7 กันยายน ณ สนามกีฬายิงปืนรณยุทธศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติภาคตะวันออกการกีฬาแห่งประเทศไทยอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะโดยจัดแข่งขันปืนสั้น 6 ดิวิชั่นมีผู้ลงทะเบียนร่วมการแข่งขันแล้ว 210 คนจาก 6 ประเทศ ประกอบไปด้วยจีน ลาว มาเก๊า อินโดนีเซีย ออสเตรเลีย แล้วก็ไทยนะคะ พร้อมกันนี้ค่ะได้มีการเปิดตัวนักกีฬาปืนสั้นรณยุทธทีมชาติไทยชุดลุยศึกชิงแชมป์โลกปี 2025 ที่แอฟริกาใต้ด้วยนะคะ ซึ่งจะจัดการแข่งขันวันที่ 19 ถึง 28 กันยายนนี้ โดยนักแม่นปืนไทยร่วมชิงชัย 41 คนนะคะ ส่วนใหญ่เป็นนักกีฬาชุดเดียวกับทีมชาติชุดซีเกมส์ครั้งที่ 33 ที่ไทยเราจะเป็นเจ้าภาพนะคะ ซึ่งก็เก็บตัวกันมาตั้งแต่เดือนธันวาคมเมื่อปีที่แล้วค่ะ ก็ตั้งเป้าคว้าเหรียญเอาไว้หลายประเภทเลยนะคะ โดยเฉพาะความหวังในประเภททีมหรือว่า production optic ชายหญิง ทีมลูกโม่ ทีม production senior ทีม open ชาย แล้วก็ทีม open super senior นะคะ ก็คาดหวังได้แชมป์โลกมากกว่าปีที่แล้วที่ได้มา 2 แชมป์นะคะ ทั้งในประเภทประชาชน แล้วก็ 2 แชมป์โลกในประเภทเยาวชนด้วยค่ะ